เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะลูกค้าผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้าเป็นรุ่น GPX Legend 250 Twin Mark 3 เลยนะครับผม สีขาวนวลๆสวยๆเลยนะครับลูกค้าใครที่ไม่ทัน Twin เซตที่แล้วนะผมแนะนำเจ้าคันนี้อย่าให้พลาดครับ เพราะว่าคันนี้มีมาให้แค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นครับลูกค้า ชุดสีตัวรถสีขาวครับสวยๆเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 250 ซีซีนะฮะ เป็นระบบหัวฉีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้า คันนี้ได้มาถึง 2 สูบนะ ท่อเดิมนะ เป็น 2 ออก 1 นะครับลูกค้า นะ โช้คได้เป็นโช้คเดิมจากโรงงานเลยเป็น YSSG Series นะครับผม คันนี้เดิมๆเลยครับผมโครเมียมเงาๆครับลูกค้า เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ คันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะฮะระบบไฟติดครบทุกจุดครับผมบังโคลนโครเมียมเงาๆครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆ คันนี้ได้มาเป็นระบบดิสหน้าคู่แล้วนะครับผมชุดสีฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากๆครับลูกค้าอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย คันนี้มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะครับ สตาร์ทง่ายๆเลยลูกค้า โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับผมท้ายได้เป็นท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะฮะทรงสวยๆนะครับใครที่อยากแบบว่าขับทรงเดิมๆทรงลุงๆนะฮะรีบมาจัดกันได้เลยนะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย ประมาณนี้เลยนะครับบิดติดมือด้วยนะหากใครสนใจเจ้า Twin คันนี้นะครับรีบมาจัดกันได้เลยมีมาแค่คันนี้คันเดียวครับลูกค้าหากใครสนใจนะฮะเจ้าคันนี้นะครับมีเล่มเขียวเอกสารครบเลยช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ